สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะมาพบกันหนึ่ง อี พี นะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดแล้วนะคะพี่ของร้านนัดพระเครื่องนะเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องค่ะพี่พี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยจ้าสแกน คิว อาร์ Code นะจ๊ะพี่เราจะได้เป็นเพื่อนกันนะคะศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้าเบอร์โทรนัดนะคะพี่จะขึ้นคำว่าเก้าสิบแปดร้านนัดพระเครื่องสแกนแล้วส่งสติกเกอร์นะคะพี่ขาเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะหรือไม่ก็โทรมาทักก็ได้ค่ะว่านัดคะสแกนแล้วนะเพื่อนหน่อยนะจ๊ะพี่จ๋าจ้ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่นะคะมาชมองค์แรกกันก่อนเลยค่ะชิ้นแรกนะคะพี่เป็นมีดหมอจ้ะมีดหมอสวยงามมากเลยเป็นของหลวงพ่อกลวยนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดหมอหลวงพ่อกลวยนะนี่ของเก่าเก็บนะคะพี่ใบมีดจานสวยงามแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าอักขระสวยงามชัดเจนนะนี่จ้ะรัดแหนบนะจ๊ะพี่รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่ใบมีดนะคะพี่ยาวที่หกนิ้วนะนัดวัดให้เลยนะจ๊ะพี่หกนิ้วนะจ้ะพี่นี่ชมได้เลยหกนิ้วจ้ะอ่าตรงกระดูกกรามช้างตรงหัวจับนะจ๊ะพี่ประมาณสี่นิ้วรวมกันแล้วเป็นสิบนิ้วนะคะพี่นี่ค่ะสวยงามนะคะชัดเจนสวยงามแบบนี้เป็นของเก่าเก็บนะคะพี่คะเป็นของเก่าเก็บค่ะผ่านกาลเวลามานะคะพี่นี่รัดแหนบมาแบบนี้ถ้าพี่ท่านใดไม่ติดนะว่าเก่าแบบนี้นะพี่ท่านใดชอบในความเก่านะแนะนำเลยค่ะมีดหมอเล่มนี้สวยงามมากค่ะเก้าร้อยนะคะพี่เคาะเดียวเลยที่เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าความยาวนะคะพี่จากใบมีดนะจะหลด ทั้งเล่มนะจ๊ะพี่ทั้งด้ามนะอยู่ที่ประมาณสิบเอ็ดนิ้วโดยประมาณจากประมาณนี้นะจ๊ะพี่แต่ใบมีดนะหกนิ้วแล้วจ้ะพี่นะจ๊ะพี่สวยงามแบบนี้ค่ะเก้าร้อยเท่านั้นจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยนะให้พี่ชมอีกทีนึงนะสวยงามจ้ะพี่เก้าร้อยเท่านั้นใบมีดตีมาแบบนี้นะคะพี่มีรอยจานครบเลยจากเก้าร้อยนะจ๊ะพี่เน้นย้ำนะคะพี่เป็นกระดูกกรามช้างนะกระดูกกรามช้างค่ะพี่ขานะนัดนับย้ำพี่แล้วนะจ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เช่นกันจ้ะเป็นกระดูกกรามช้างนะจ๊ะพี่แต่เป็นมีดปากกานะ นี่สวยเช่นกันจะเป็นลายนี้นะคะถ้าพี่ท่านใดไม่ติดขัดหรือเราชอบแบบนี้ของเรานะคะนี่ก็สวยงามเช่นกันจ้ะพี่กระดูกกรามช้างนัดบอกพี่แล้วนะจ๊ะพี่จ๋า เนาะถ้าเป็นงานนัดขายเป็นงานเราจะแจ้งเลยจ้ะว่าเป็นงานจ้ะพี่นี่จ้ะพี่จ๋านี่นะจ้ะ รัดแหนบมาแบบนี้นะคะพี่นี่สวยงามนะคะแหนบสามารถขยับได้แบบนี้นะจ้ะ นี่จ้ะสามนิ้วจ้ะประมาณนะคะพี่นัดวัดอีกทีเนาะเพื่อความแน่ใจ นี่จ้ะใบมีดนะคะลายสวยมากเลยค่ะพี่ใบมีดอยู่ที่ประมาณนี่จ้ะพี่ตามนี้เลย ตามภาพเลยสามนิ้วนะจ๊ะพี่สามนิ้วนะใบมีดนะสวยงามแบบนี้เลยรัดแหนบมานะคะพี่แล้วก็มีที่เหน็บด้วยนะจ๊ะพี่สำหรับพี่ผู้ชายนะเหน็บจะสวยมากเลยนี่จ้ะพี่จ๋าจะสวยมากเลยจ้ะพี่นี่สวยงามจ้ะ อ่ะเก้าร้อยเท่ากันจ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้ะมีดหมอเหมือนกันนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นไม้มงคลนะคะพี่แต่ตัวหัวนี่ตรงหัวที่เป็นฤาษีนี่นะจ๊ะพี่ฤาษีนี่นะเป็นมีดหมอนะฤาษีนะจ๊ะตัวหัวเป็นกระดูกกรามช้างนะจ๊ะพี่แต่ตรงนี้เป็นใบมีดแล้วก็รัด รัดมาด้วยแหนบแบบนี้จ้ะพี่ เก่าๆเดิมๆอย่างนี้อันนี้เป็นไม้มงคลนะคะพี่สวยงามนะเท่ากันจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยเท่ากันพี่ท่านใดพร้อมปิดทักได้เลยนะจ๊ะพี่จ้ะพระโปรโมชั่นยังมีนะคะพี่เดี๋ยวชมนี้ก่อนนี่จ้ะหลวงปู่โต๊ะจ้ะพี่กล่องแดงกำมะหยี่นะคะพี่สวยงามแบบนี้นะหลวงปู่โต๊ะนะอ่าวัดประดู่ฉิมพีกทมนะคะพี่ขาปีสองพันสองร้อยปีสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจากด้านหน้าเป็นหลวงปู่โต๊ะสวยงามแบบนี้ค่ะเป็นล็อกเก็ตจ้ะพี่เก่าเดิมๆนะจ๊ะพี่ล็อกเก็ตนะนี่จ้ะผ้ามีมิติสวยงามแบบนี้เลยจ้ะพี่ด้านหลังเป็นหลวงรูปเหมือนนะจ๊ะพี่นั่งขาโต๊ะนะนี่จ้ะด้านหลังนะเป็นเหรียญนะเหรียญรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะนั่งขาโต๊ะนะคะพี่ขานี่สวยงามแบบนี้เลยค่าพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นเจ็ดร้อยเท่านั้นจ้ะสวยงามนะคะพี่ปิดปุ๊บเป็นกำมะหยี่สีแดงแบบนี้จ้ะพี่จ๋าพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักหานัดได้เลยนะคะพี่เจ็ดร้อยเท่านั้นตามด้วยนี่จ้าโสธรจ้าพี่จ๋าสวยงามอย่างนี้จ้าตองเจ็ดนะจ๊ะ number นะคะตองเจ็ดเจ็ดเจ็ดนะจ๊ะพี่ตองเจ็ดนะเป็นเลขจังเจ็ดนะนัดดูอีกทีก่อนแน่ใจหรือเปล่าโอเคจังเลขตองเจ็ดนะตัวมันเล็กอะพี่นี่เป็นเป็นเนื้อสองกษัตริย์หนึ่งองค์หนึ่งกล่องนะคะพี่จะมีสองกษัตริย์หนึ่งองค์อันนี้เป็นตองเจ็ดนะคะนี่นะคะจ้ะตองเจ็ดมีสองกษัตริย์ตามด้วยนี่กะไหลทองนะคะพี่เป็นสีทองทองแบบนี้เป็นกะไหลทองหรือเปียกทองนี่แหละค่ะพี่หาจ้ะพี่ต้องใส่ถุงฟิล์มไว้นะเดี๋ยวเขาจะชำรุดไม่สวยงามจ้ะพี่ต่อไปนะคะลักษณะคล้ายสีเงินจ้ะพี่คล้ายนะคะพี่ขาคล้ายนะสีเงินนะสวยงามแบบนี้ค่ะพี่เป็นเลขตองเจ็ดนะเลขมงคลเช่นกันตองเจ็ดนะจ้าพี่หนึ่งพันแปดร้อยหนึ่งพันแปดร้อยนี่จ้ะสวยงามกล่องกำมะหยี่แบบนี้หนึ่งพันแปดร้อยพี่ท่านใดชมชอบแล้วทักเลยจ้าหนึ่งพันแปดร้อยนะพระโปรโมชั่นก่อนจ้ะต่อไปมาตามด้วยพระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยเริ่มนี่ก่อนเลยจ้ะพี่นี่ก่อนเลยจ้ะเรียกอะไรเอ่ยแป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่แป๊บหนึ่งนะจ้ะพี่เสือจิ๋วเสือจิ๋วนะจ๊ะพี่นี่เสือจิ๋วนะจิ๋วมากๆเลยใต้ฐานเป็นแบบนี้กลมๆแบบนี้เขี้ยวเสือนะจ๊ะพี่เขี้ยวแกะเสือนะคะพี่นี่เป็นเสือจิ๋วนะมีจานด้วยนะคะพี่ขาสามร้อยจ้ะตัวที่หนึ่งตัวที่สองใหญ่มาหน่อยนะจ๊ะพี่ใหญ่มาหน่อยนะเป็นเขี้ยวเสือนะเป็นเขี้ยวเสือเป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้นะมีจานนะคะพี่อันนี้มีหางขึ้นมาบนนี้เลยตัวที่สองนะคะพี่จานไม่นัดด้วยกลมกิ๊กนะคะพี่ก้นกลมกิ๊กแบบนี้นะคะพี่ขามีจานที่ก้นนะคะใต้ฐานผู้ผิดอีกละนี่จ้ะสามร้อยจ้ะต่อไปเป็นนี่จ้ะหลวงปู่บุญจ้ะหลวงปู่บุญไม่ชัดเจนนะคะขอภาพได้เลยจ้าหลวงปู่บุญนะจ้ะลีลาหลวงปู่บุญนะจ้ะข้างหลังมียันแบบนี้นะจ้ะพี่สามร้อยจ้ะตามด้วยนี่จ้าจอบจ้าจอบจอบหลวงพ่อเงินนะองค์นี้คมสวยงามมากเลยสามร้อยเท่านั้นจ้า อี พี นี้สามร้อยจ้าตามด้วยนี่จ้าพี่หลวงปู่บุญเช่นกันนะคะพี่แต่องค์นี้จะเลี่ยมมาแบบนี้เลยจ้ะพี่นี่เลี่ยมแบบนี้เลยนูนๆแบบนี้นะคะพี่ขานี่สามร้อยเช่นกันจ้ะพี่สามร้อยเช่นกันตามด้วยนี่จ้ะพี่นี่เลยขุนแผนจ้ะขุนแผนขุนแผน นี่หลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่หลวงพ่อกวยนะองค์นี้ไม่ได้เลี่ยมใดๆทั้งสิ้น จ้ะสามร้อย ตามด้วยขุนแผนเช่นกันจ้ะพี่นี่มาองค์เดียวนะจ๊ะพายเดียวนะนี่จ้ะสามร้อยจ้ะพี่จ๋า สามร้อยจ้ะสามร้อยตามด้วยลูกลูกอะไรคะพี่ลูกอม ลูกอมผงพายนะจ๊ะพี่นี่มี number นะ เก่ามากแล้วบุบๆตรงเนี้ยจ้ะเห็นเลือนลางค่ะหลวงปู่ทิมจ้ะ ผงพายกุมารนะคะพี่เป็นลูกอมนะสามร้อยจ้ะสามร้อยต่อไปเป็นปิดตาจ้ะพี่อันนี้เป็นปิดตานะผงพายกุมารนะจ๊ะพี่ มี number ข้างหลังเป็นเลขสามนะเป็นหลวงปู่ทิมนะจ๊ะพี่นี่คุกเข่าแบบนี้นะปิดตาคุกเข่านะนี่ สามร้อยจ้ะ จ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้าพี่ อ่าภาพถ่ายติดกระจกจ้ะ แป๊บนึงนะคะพี่หา เราจะซูมให้พี่เห็น ภาพถ่ายนะคะติดกระจกนะคะพี่เป็นภาพถ่ายนะเป็นหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยเท่านั้นจ้ะ สามร้อยจ้าพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้า อันนี้ไม่ทราบที่อ่ะพี่นี่ สีแดงๆข้างหลังมีอย่างนี้จ้ะ ข้างหลังมีอินรักกันแบบนี้จ้ะไม่ทราบที่นะจ๊ะพี่สามร้อย ต่อไปนะคะพี่ เป็นนี่จ้ะ ตะกรุดจ้ะ รักเดิมๆแบบนี้จ้ะพี่นี่สวยงามนะ อันนี้จ้ะพี่นี่จ้ะ ค่ะพี่ขาสามร้อยองค์ที่หนึ่งนะอ้วนหน่อยนะพี่จำไว้นะองค์ที่สองนะคะเป็นรัดอย่างนี้นะคะพี่สามร้อยเช่นกันจ้าสามร้อยเช่นกัน จ้าพี่จ๋า ตามด้วยนี่จ้ะพี่อืม เรียกอะไรอะพี่พระซุ้มกอจ้ะพี่จ๋าวนๆมาหน่อยนะจ๊ะพี่นี่จ้ะสามร้อยนะพี่ท่านใดชอบนะสามร้อยตามด้วยขุนแผนองค์นี้จ้ะพี่ขุนแผนองค์นี้สวยมากนี่จ้ะ ข้างหลังนะจ๊ะมีตะกรุดแบบนี้จ้ะนี่จ้ะอย่างนี้นะจ๊ะพี่หลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาข้างหน้าเป็นตะกรุดเยอะๆอย่างนี้ค่ะ ค่ะพี่เนื้อออกสีดำนะจ้ะแต่สวยงามจ้ะสามร้อยตามด้วยนี่จ้ะปิดตาลงทองนะคะพี่หลวงปู่เอี่ยมนะวัดสะพานสูงนะคะพี่หานี่จ้ะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะ สามร้อยจ้ะพี่ท่านใดชอบนะสามร้อยเท่านั้น จ้ะพี่จ๋าตามด้วยนี่จ้าพี่นี่เลยฝังกระจายค่ะวัดขวางนะคะพี่ฝังกระจายกุวัดขวางนะคะพี่หลวงพ่อเงินนะคะพี่นี่อ้วนๆสมบูรณ์แบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าสามร้อยจ้าวัดขวางนะ สามร้อยจ้ะพี่จ้าตามด้วยนี่จ้ะพี่ปิดตานะจ๊ะพี่ปิดตาไม่ทราบที่เลย รักมันๆแบบนี้ข้างหลังเป็นตารางแบบนี้นะคะพี่ปิดตาตารางนะพี่ท่านใดชอบแล้วนะคะสามร้อยตามด้วยนี่จ้ะพี่หลวงปู่บุญนะจ๊ะพี่ยังเหลืออีกหนึ่งองค์นะ อี พี นี้นะสวยงามเช่นกันนะข้างหลังนะจะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านี่อย่างนี้นะ สามร้อยจ้า จ้ะพี่ต่อไปนะคะพี่เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะเขาเรียกปิดตาบานเย็นนะจ๊ะพี่จ๋าแบบนี้นะรักเดิมๆอย่างนี้นะสามร้อยจ้ะจักรจันทร์จะจักรจันทร์พูดผิดจ้ะพูดผิดอีกละนี่วัดพับจ้ะพี่วัดพับนะมีรักลงมาแบบนี้นะวัดพับนะตุ๊กตาวัดพับนะกรุงเทพมหานครนะตุ๊กตาวัดพับนะคะพี่ขาสามร้อยตุ๊กตาวัดพับทำด้วยนี่จ้ะพี่นี่พระพุทธนะจ๊ะพี่เป็นแบบนี้นะจานแบบนี้นะถ้าจำไม่ผิดต้องไปหลวงปู่บุญเท่านั้นนะจ๊ะพี่สามร้อยเช่นกันต่อไปนะคะพี่คูสลอดจ้ะนี่จ้ะสามร้อยนะพี่ท่านใดชอบของเก่านี่สวยงามจ้ะองค์นี้นะได้ความเก่าแน่นอนจ้ะพี่สามร้อยคูสลอดนะจ้าพี่จ๋าต่อไปคือหลวงพ่อไปจ้ะหลวงพ่อไปนะเลี่ยมมาแบบนี้เลยขึ้นคอได้เลยจ้ะพี่นี่นิยามของท่านนะพี่คะเสื้อเกาะฝั่งทนนะคะพี่นี่ที่ท่านใดนะชอบหลวงพ่อไปองค์นี้ไม่น่าพลาดสามร้อยจ้าพี่พระโปรโมชั่นองค์ละสามร้อยนะคะพี่ก็หมดลงแล้วต่อไปพี่มาชมนี่ก่อนเลยจ้ะอ่ะใช่จ้ะหมดแล้วหมดแล้ว แม่ค้าหลงลืมต่อไปนะจ้าพี่พี่มาชมนี้เลยเริ่มที่องค์นี้เลยกระไหล่ทองแบบนี้จ้ะนี่หลวงพ่อแดงนะคะพี่หลวงพ่อแดงแปดสิบสองปีนะคะวัดเขาบันไดอิฐนะคะนี่ค่ะพี่เป็นแบบนี้นะหลวงพ่อแดงกระไหล่ทองแบบนี้นะคะพี่หกร้อยบาทจ้าตามด้วยนี่จ้าไม่ทราบที่จ้าเก่าเลือนลางมากแล้วจ้ามีชายจีวรนะจ้าพี่จ๋านี่สามร้อยบาทเช่นกันเออหกร้อยบาทพูดผิดหกร้อยบาทตายแล้วหกร้อยนะจ้าพี่จ๋าต่อไปตามด้วยนี่จ้ากิ่งจ้ากิ่งเขย่าก่อนเขย่าจ้าพี่เป็นหล่อตันนะจ้าพี่ไม่มีเสียงกิ่งนะจับกระเช้ามาแบบนี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะนี่จ้ะนี่สวยงามนะจ้าหกร้อยจ้ะพี่จ๋าต่อไปค่ะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะคะพี่พระพรหมนะพระพรหมข้างหลังเป็นแบบนี้นะหกร้อยจ้ะใส่ตลับเดิมๆเลยจ้ะหกร้อยจ้ะพี่ต่อไปอาจารย์ฟั่นนะจ๊ะพี่อาจารย์ฟั่นนะเนี่ยอาจารย์ฟั่นเหรียญนี้นะสวยเช่นกันนะจับกระเช้าเดิมๆเลยหกร้อยจ้ะพี่ต่อไปนะนี่จ้ะหลวงปู่ดูนะคะพี่อันปาก้านะนี่ปีสามสองนะอันปาก้านะสวยเช่นกันหกร้อยหลวงพ่อปานจ้าพี่หลวงพ่อปานนะนี่นางป่านะหกร้อยเก่าๆเดิมๆนี้จ้ะพี่ใส่ห่วงขึ้นคอได้เลยต่อไปนะจ้าพี่จ๋านี่เป็นยอดขุนพลนะอ่าแบบนี้เลยจ้ะพี่จ๋าเนื้อแบบนี้เลยจ้ะนี่เนื้ออย่างเงี้ยเนื้อแบบนี้เลยนะจ๊ะจ้ะถ้าพี่ชอบนะทักได้เลยหกร้อยจ้าพี่พระโปรโมชั่นนะต่อไปนะคะพี่องค์ละหกร้อยนะนี่ปิดตานะคะพี่ฐานสูงจับกระเช้ามาแบบนี้นะนี่อย่างนี้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าขึ้นคอได้เลยนะตามมีทราบที่นะหกร้อยจ้ามีสององค์นะนี่จับอีกแบบนึงนะคะปิดตาเหมือนกันนะจ๊ะพี่นี่ค่ะแบบนี้จ้าพี่จ๋าหกร้อย ค่ะพี่ นี่จ้าองค์นี้จ้าพี่จ๋านี่เก่าๆเดิมๆแบบนี้นะ อ่าไม่ทราบที่จ้ะพี่นี่เป็นศิวลีข้างหลังเป็นพระศิวลีนะ จะไม่มั่นใจว่าเป็นหลวงพ่อกลวยหรือเปล่านะจ๊ะพี่หกร้อยจ้า ต่อไปนะคะพี่เป็น ลูกสะกด จะพี่ เบี้ยแก้ค่ะเบี้ยแก้เบี้ยแก้ไม่ทราบที่ค่ะพี่ค่ะหกร้อยจ้ะ ต่อไปนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะหลวงพ่อเดิมนะคะพี่กระไหลทองนะองค์นี้นะเนื้อหาสวยงามเช่นกันนะคะพี่นี่แบบนี้นะใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋านี่แบบนี้นะ จ้ะพี่หกร้อยจ้าหกร้อย ค่ะพี่ขาต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะนี่จะเป็น ลมดำนะคะพี่เหรียญหลวงปู่หมุนนะลงดำนะข้างหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่นี่ วัดป่าหนองหล่มนะคะพี่นี่ สวยงามเช่นกันนะคะพี่นี่นี่นะ เหรียญนี้เลี่ยมเลนมานะคะพี่ จ้ะหกร้อยจ้า ต่อไปเป็นเหรียญนี้จ้าพี่เป็นเหรียญนี้จ้ะโพเก้าต้นจ้ะหลวงพ่อกลวยจ้าพี่ข้างหลังเป็นยันแบบนี้นะ จ้ะพี่จ๋าหกร้อยจ้า จ้า ต่อไปนะคะพี่ มาชมนี่จ้า นี่นะคะพี่เป็นเขี้ยวเสือนะเสือโห่นะคะพี่เสือโห่นะ นี่ก้นเป็นแบบนี้นะกลมๆแบบนี้นะมีจานด้วยนะคะพี่เสือโห่นะคะหางเหน็บอยู่ข้างบนนะจ๊ะพี่จ๋าเสือโห่นะนี่สวยงามนะจ๊ะพี่นี่ เจ็ดร้อยจ้าเจ็ดร้อยตามด้วยนี่จ้า นี่จ้ะเปียกทองจ้าพี่จ๋าพระพุทธนะจ๊ะพี่นี่ถ้าพี่ท่านใดชอบนะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะจ๊ะพี่นี่จ้าเจ็ดร้อยจ้าเจ็ดร้อย นะคะพี่ ค่ะพี่ขา ตามด้วยนี่จ้ะพี่ นี่จ้ะพี่เขี้ยวเสือเลี่ยมมาแบบนี้จ้ะพี่เลี่ยมมาเดิมๆแบบนี้นะจ๊ะพี่จ๋าด้านหลังเป็นแบบนี้นะ จ้าพี่นี่จ้ะอย่างนี้จ้ะเขี้ยวเสือนะจับกระเช้าเงินมานะอันนี้เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อยตามด้วยปิดตาจ้ะพี่ปิดตานะปิดตาหลวงพ่อเดิมนะจับกระเช้ามาเช่นกันนะจ๊ะพี่จ๋า เก้าร้อยเช่นกันจ้ะพี่ อี พี นี้เก้าร้อยเช่นกัน นะคะพี่นี่จ้ะองค์นี้ก็เช่นกันนะจ๊ะพี่อันนี้เป็นชูชกค่ะ ชูชกนี่จ้ะชูชกเนาะ น่าจะเป็นชูชกแหละจ้ะพี่ถ้าจำผิดต้องขออภัยนะจ๊ะพี่จ๋านี่ชูชกนะ จ้ะแบกทรัพย์สินเงินทองอย่างนี้จ้ะนี่จ้ะ เก้าร้อยจ้ะพี่จ๋าเก้าร้อย จ้าพี่ต่อกันเลยนะ ต่อไปนะคะ พี่เป็นชิ้นนี้ละ เป็นงานะคะ พี่งาแกะแพะนะ นี่ข้างในมีขี้ยาด้วย แบบนี้นะจ๊ะพี่สวยงามเก่าและสวยงามมาก เป็นงานะคะ พี่ประกันงา หนึ่งพันสองร้อย จ้า ตามด้วยนี่จ้ะพี่จ๋า นี่พระปิดตาแร่บางไผ่นะ พี่ชมเลยนะจะให้ดูเฟี้ยนนะว่าเฟี้ยนสวยมากเลย เฟี้ยนเม็ดแร่สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะให้พี่ชมนะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะพี่ จ้าพี่นี่จ้ะเฟี้ยนเต็มแบบนี้เลยจ้ะพี่องค์พระเลย หนึ่งพันสองร้อย เช่นกันนะคะ พี่ใต้ฐานเป็นแบบนี้ พิมพ์นี้สวยนะคะ พี่ไม่ค่อยเห็นค่อยพบเลยนะจ๊ะพี่อย่างนี้นะ ถือว่าสวยนะพี่เก่าเดิมๆแบบนี้นะ พี่ชมดูเลยนะคะ มีเฟี้ยนเต็มองค์พระเลยนะคะ และบางไผ่ต้องมีเฟี้ยนแบบนี้นะจ๊ะพี่ตามตำราเขานะ นัดดูมาตามตำรา ต้องขออภัยพี่ค่ะ ส่วนตัวไม่ได้มีความรู้เลยนะคะ พี่ดูมาตามตำราเขานะคะ พี่ชมดูนะว่าเห็นองค์เฟี้ยนไหมเฟี้ยนที่พระเนี่ยจะสวยมากนะคะ พี่ขอภาพเพิ่มเติมจากนัดได้นะคะ นี่ หนึ่งพันสองร้อย จ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสองร้อย นะ พระปิดตาแร่บางไผ่นะ หลวงพ่อโมลีนะคะ พี่ถ้านัดจำไม่ผิดนะ จากพี่จ๋า อี พี นี้ อี พี ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ฝากพี่ๆนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ พี่กดแจ้งเตือนนะคะ พี่กดติดตามให้นะนะคะ เวลานัดทำคลิปนะจะไปแจ้งเตือนที่เครื่องพี่นะคะสำหรับ อี พี นี้กราบสวัสดีค่ะ ขอบพระคุณนะคะ พี่ขาขอบคุณมากค่ะ